สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ หมั่นทบทวนตนเองอยู่เสมอๆนะว่าดำเนินชีวิตอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปด แล้วหรือไม่นะครับ ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการมีอะไรบ้างนะครับก็มี หนึ่ง สัมมาอาชีวะ สอง สัมมากัมมันตะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมาวายามะ ห้า สัมมาสติ หก สัมมาสมาธิ เจ็ด สัมมาทิฏฐิ และ แปด สัมมาสังกัปปะนะครับอันนี้ผมเรียงนะตาม ศีลสมาธิปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมชวนคุยเรื่องนี้นะครับเป็นเพราะว่านะเราเป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับซึ่งมีวิถีทางที่เกี่ยวข้องกับโลกในการทำมาหากินนะทำมาหาเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว นะครับเราต้องเกี่ยวข้องกับทางโลกก็เรียกว่าโลกียธรรมในการเองเนี่ยเราก็สามารถนะที่จะ ลดความทุกข์นะทุเลาความทุกข์นะจนกระทั่งถึงดับความทุกข์นะตามความสามารถที่เราทำได้นะ หรือว่าเราจะเข้าทางธรรมก็ได้นะครับเรียกว่าโลกุตตรธรรมนะหรือว่าธรรมะนะหรือว่าธรรมเหนือโลกนั่นแหละครับนะ ที่ชวนคุยกันนะในวันนี้เป็นเพราะว่านะถ้าเรานะไม่มีหลักใจนะไม่มีความมั่นคงในจิตใจเนี่ย นะเรื่องของการนินทาว่าร้ายนะเรื่องของการกล่าวร้ายเนี่ยอาจจะทำให้หลายท่านเนี่ยหวั่นไหวได้นะครับและสับสนกับชีวิตได้นะครับ ที่ชวนคุยเรื่องนี้เป็นเพราะว่านะทำต่อมาจากคลิปนะที่ผมพูดถึงว่าเราห้ามคนที่คิดบาปอกุศล ผูกเวรภัยกับเราไม่ได้นะครับแต่เราเลือกนะที่จะไม่คิดและทำเช่นนั้นได้ เพราะว่าบุญบาปเนี่ยมันเป็นของแต่ละคนนะครับใครทำคนนั้นก็รับไปนะครับเป็นเพราะในช่องผมเนี่ยนะมีบางท่านนะครับก็เขียนเข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาตำหนินะเข้ามาต่อว่านะเข้ามาเหน็บแนมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมเห็นว่าเป็นคำพูดนะครับที่ไม่ถูกต้องนะครับนะไม่ได้ถือโกรธนะครับแต่มาชี้แจงให้ฟังว่าเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้อง อย่างช่วงนี้นะครับผมได้ เปิดนะครับการประชุมนะเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับผ่าน Zoom เนี่ย นะครับแล้วก็มีการนะที่จะ คิดค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับนะเพราะเป็นอาชีพการงานของผมนะซึ่ง เป็นครูบาอาจารย์นะครับก็มีผู้เขียนนะคอมเมนต์เข้ามานะครับ เขียนไว้ว่ารายได้สัมมนานะครับจุดจุดจุดนะคือกำไรนะครับ ถ้าเราอ่านแบบนี้ผมต้องบอกว่าอันนี้เขียนได้ไม่ถูกต้องนะครับนะสื่อไปในทางเจตนาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขียนให้ถูกต้องต้องเขียนว่ารายได้สัมมนา จุดๆๆคืออาชีพอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับเป็นเพราะว่าผมกำลังประกอบสัมมาอาชีวะนะซึ่งเดินอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ เพราะอาชีพของผมคือครูบาอาจารย์นะครับนะก็ รับรายได้นะครับมาจากเรื่องของค่าจ้างนะครับงานสอนนะงานสัมมนา นะครับดังนี้นะครับเพราะนั้นไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นกำไรนะครับถือว่ารายได้สัมมนาเนี่ยจุดๆๆคืออาชีพนะครับของ ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยพูดได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำพูดที่ท่านเขียนมาว่ารายได้สัมมนาจุดๆๆคือกำไรเนี่ย สื่อไปในทางที่ไม่ดีนะครับเจตนาไม่ดีนะฮะ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับว่าคลิปที่ผมทำวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวันเนี่ยมันคือขาดทุนนะท่านทราบไหม วันหนึ่ง สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ผมต้องเสียสละกำลังกายและใจนะเสียสละเวลาและทรัพย์ ถูกไหมครับนะเพื่อไปทำคลิปเนี่ยนะวันหนึ่ง สามถึงสี่ คลิปวันหนึ่งใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย ผมถือว่าขาดทุนได้ไหม นะเพราะว่าถ้าได้รายได้จากโฆษณา YouTube เนี่ยวันละประมาณสัก ร้อย สองร้อย บาทเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยผมจะเขียนว่าคลิปที่ทำวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวันจุดๆๆคือขาดทุนได้ไหม ก็ไม่ถูกต้องอีกนะครับที่ถูกต้องต้องบอกว่าคลิปที่ทำวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวันนะครับคือเป็นบุญ เป็นบุญเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะวิทยาทานมันเป็นวิทยาทานก็คือการแบ่งปันนะเป็นธรรมทานนะก็คือการนะให้ทำเป็นทานเป็นการเสียสละกำลังกายและใจนะเป็นการเสียสละเวลาและทรัพย์สินไปเพื่อทำบุญนะครับเพื่อให้เป็นวิทยาทานและธรรมทานอย่างเงี้ยถูกต้องนึกภาพไหมครับ นะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะผมเสียสละเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงทำคลิปเนี่ยเป็นความสุขในใจผมนะครับเป็นเพราะว่าผมได้แบ่งปันวิทยาทานธรรมทาน ได้ช่วยเหลือผู้คนให้ได้สติปัญญานะครับไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับของระบบเศรษฐกิจการเงินการเป็นหนี้สินนะครับได้ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีทางสายการในการดำเนินชีวิตนะถึงเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยผมหมั่นทบทวนตัวเองเสมอนะครับนะถึงวิถีทางที่ผมดำเนินอยู่ นะผมก็ไม่เห็นผมทำผิดอะไรนะครับในวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ นะครับการประกอบสัมมาชีวะนะครับนะการมีรายได้จากการสัมมนานะก็ไม่ได้เป็นกำไรอะไรนะครับมันเป็นอาชีพนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าบางท่านที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ไม่ได้คอมเมนต์ถึงผมโดยตรงนะแต่บางครั้งก็มีเหน็บเข้ามาถึงผมก็มีมีบูลลี่ก็มีนะครับนะจริงๆผมไม่ได้ถือสา แต่ผมเห็นว่าบางท่านเนี่ยนะไปบูลลี่นะไปดูถูกความคิดเห็นผู้อื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นมี เอฟ ซี บางท่านถามว่า เออราคาทองคำเนี่ยนะเขารอที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยซื้อเพิ่ม นะครับเหมาะไหม ถือระยะยาวนะหรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ยังสูงอยู่ครับเนี่ยผมถือว่าคำถามแบบนี้เขาเป็นคำถามที่บริสุทธิ์นะครับเขาอยากจะทราบแต่ว่าผมจะไม่แนะนำนะครับท่านต้องไปคิดเองนะผมได้ทำคลิปหนึ่งอธิบายฟังแล้วว่านะถึงเวลาที่ท่านเนี่ยต้องตัดสินใจด้วยตนเองนะครับเวลาเหลือไม่มากนะครับถูกหรือผิดเนี่ยคือกรรมของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าท่านต้องตัดสินใจเองแม้แต่คนที่ไปบูลลี่เขาเนี่ยไปดูถูกเขานะมีคนไปตอบว่าซื้อทองให้โง่เหรอฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการไปบูลลี่เขายังไม่ดีนะเราไม่ชอบทองคำเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับนะคนที่เขาชอบทองคำเขาก็ไปซื้อคนชอบบิตคอยน์ก็ไปซื้อบิตคอยน์คนไม่ชอบบิตคอยน์เขาก็ไม่ซื้อบิตคอยน์พูดง่ายๆนะครับนะไม่ต้องไปคิดว่าตัวเราเองฉลาดกว่าคนอื่นเขานะคนอื่นเขาโง่กว่าเราแล้วไปบูลลี่เขาอย่างเงี้ยไม่ดีนะมันเป็นการทำบาปกรรมนะครับนะที่ผมบอกแล้วว่านะเราห้ามคนที่คิดบาปอกุศลเนี่ยผูกเวรภัยกับเราไม่ได้นะแต่เราเลือกที่จะไม่คิดและทำเช่นนั้นได้นะครับเพราะบุญบาปมันเป็นของแต่ละคนนะแล้วผมก็เตือนนะครับว่าถ้าอย่าไปเสียเวลาการไปบูลลี่นะหรือว่าไปดูถูกนะความคิดเห็นคนนะครับการเห็นแตกต่างเป็นเรื่องธรรมดาเราควรจะให้อิสระเสรีภาพนะในการให้ผู้คนออกความคิดเห็นแต่ไม่ใช่การไปบูลลี่หรือว่าดูถูกเหยียดหยามความคิดเห็นผู้อื่นนะครับจริงๆมันถึงเวลาที่แต่ละท่านต้องตัดสินใจด้วยตนเองนะครับว่าท่านชอบอะไรจะลงทุนอะไรเพราะเวลาเหลือไม่มากนะครับถูกหรือผิดมันคือกรรมของตนเองอ่ะท่านต้องรับผลท่านจะไม่ชอบทองคำถึงเวลานะทองคำมันขึ้นท่านเสียหายท่านก็รับผลเองนะถึงเวลาท่านไม่ชอบทองคำท่านไม่ซื้อทองคำมันลงนะท่านได้ประโยชน์ก็เป็นบุญของท่านเองคือทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องของเราเองซึ่งเราควรจะมองเข้าหาตัวเองดีที่สุดนะทบทวนตัวเองว่าตนเองเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่บนวิถีทางสายกลางแล้วหรือยังอยู่บนเส้นทางศีลสมาธิปัญญาแล้วหรือยังนะอยู่บนทางอริยมรรคมีองค์แปดประการแล้วหรือยังเนี่ยสำคัญกว่านะครับเนี่ยผมจึงมาตอบคำถามนะครับนะคนที่เข้ามานะคอมเมนต์นะบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเพ้อเจ้อพูดอะไรไร้สาระไม่มีผู้ติดตามใช่ไหมฮะซึ่งก็จริงๆไม่ต้องติดตามผมก็ได้นะครับก็ยังมีกัลยาณมิตรนะที่เขาติดตามนะเขาก็ฟังแยกแยะได้นะเขาไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดเขาก็มีสติปัญญาที่เขาจะไปพิจารณาไต่ตองเองนะไม่ว่าจะเป็นความรู้นะในเรื่องของทางโลกทางธรรมนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel จันเสกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ